รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตัวอักษรภาษาอังกฤษ PATANI หนึ่งหนึ่งศูนย์ ที่ปรากฏขึ้นตามสถานที่ต่างๆ ในเขตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในช่วงเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือปรากฏการณ์ที่เป็นปริศนาว่า คำเหล่านี้คือรหัสอะไร ต้องการจะสื่อสารถึงสิ่งใด ทำไมต้อง PATANI หนึ่งหนึ่งศูนย์ สีสเปรย์ที่พ่นข้อความเหล่านี้เกิดขึ้นพร้อมๆกับการก่อเหตุความไม่สงบในเขตสามจังหวัดภาคใต้ ป้ายผ้าที่เขียนเป็นภาษามาลายู แปลเป็นไทยได้ว่า หนึ่งร้อยสิบ ปีการจำนองชาติพันธุ์ PATANI
ถ้าถ้าตามเขาที่เราเข้าใจโดยทั่วไปนี่ก็คือมันเป็นการ การเคลื่อนไหวของกระบวนการต่อสู้เพื่อเอกราชของ PATANI นะ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีเป็นองค์กรต่อสู้เนี่ย หลายๆองค์กรนะครับนะ ตัวหลักก็คือองค์กรที่เราเรียกว่ากระบวนการ บี อาร์ เอ็น แล้วก็มีองค์กรอื่นด้วยเช่นพูโลหรือว่า จี เอ็ม ไอ พี หรือว่า หลายๆองค์กรนะฮะสี่ห้าองค์กรเนี่ยที่ที่ต่อสู้กัน เพื่อจะเรื่องของการประกาศเอกราชของ PATANI เขาก็จะมีการ ต่อสู้แล้วก็แสดงเชิงสัญลักษณ์ ของความหมายทางประวัติศาสตร์อันนี้นะครับนะฮะเพื่อจะเห็นว่าเขาอยากที่จะให้เกิดการต่อสู้เพื่อเอกราชของ PATANI ซึ่งซึ่งภาษามาลายูเขาเรียกว่าเมอร์เดกานะฮะ มันก็จะมีบางทีก็จะมีการพ่นคำว่าเมอร์เดกานะฮะคือเอกราชนะฮะ ตามถนนหรือว่าป้ายต่างๆก็จะมีจะมีลักษณะแบบนั้น แล้วก็ในพอครบรอบหนึ่งร้อยสิบปีปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนไหวแบบนี้เกิดขึ้นนะครับนะ
ภาษาที่เขียนไว้บนป้ายบางแห่งเป็นภาษามาลายู ซึ่งมาลายูไม่ได้ถูกจำกัดกรอบอยู่แค่เพียงอาณาเขตของดินแดนใด แต่คือกลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มประชากรที่ใช้ภาษาสัมพันธ์กัน ตั้งถิ่นฐานอยู่ในคาบสมุทรในอาณาบริเวณที่กว้างใหญ่ไพศาล โลกแห่งมาลายูในประเทศไทยก็คือปัตตานี สำหรับพวกเขา ปัตตานีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเพียงจังหวัดหนึ่งในประเทศไทย แต่เป็นนครปัตตานีที่ครอบคลุมพื้นที่รวมสามจังหวัด ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ปัตตานี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ผู้รู้หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่า หมายเลข หนึ่งหนึ่งศูนย์ คือจำนวนปีที่ผ่านมา ถ้านับจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้น นับย้อนกลับไปอีก หนึ่งร้อยสิบ ปี คือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เช่นนั้นแล้ว เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง
โจทย์อันนี้มันเกิดมาจากการบันทึกของประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งในอดีตนะครับตั้งแต่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเมื่อมหาอำนาจของยุโรปก็คืออังกฤษ นะครับเข้ามาสนใจ ในบริเวณพื้นที่รัฐมลายูทางตอนเหนือ นะครับจากปัตตานีลงไปกลันตันตังกานู ปาหังแล้วก็เปอร์ลิส เคดะ ปีนังนะครับอังกฤษสนใจ
บรรยากาศรัชกาลที่สี่ที่ห้าเนี่ยก็เต็มไปด้วยอาณานิคมที่ทำให้เจ้าของประเทศเดิมอยู่อยู่ไม่เป็นสุขเพราะว่ารู้ว่าสักวันหนึ่งจะต้อง ตกอยู่ในอาณานิคมทางตอนบนก็ฝรั่งเศสตอนล่างก็อังกฤษนะ พอมาถึง สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็เลย พระองค์ทรงตัดสินใจ ทำสัญญากับอังกฤษที่เราเรียกว่า Anglo-Siamese นะ Treaty นะฮะ ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ในการแบ่งเขตแดนนั้นก็ก็ไม่ใช่ว่าจะราบรื่นนะครับก็คือ พระองค์ก็ทรงครุ่นคิดเข้าใจว่า ให้ความสำคัญมากกับการตัดสินใจนะแล้วก็สิ่งที่ค้ำคอพระองค์อยู่ก็คือสัญญาลับระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสที่ทำต่อรัฐสยาม ก็คือการ ลงเขตแดนคร่าวๆไว้ตรงที่บางสะพาน
เมื่ออิทธิพลของมหาอำนาจชาติตะวันตกและลัทธิล่าอาณานิคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งอังกฤษและฝรั่งเศส ได้แผ่ขยายมาถึงสยามอย่างรุนแรงและตึงเครียดขึ้น ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ อังกฤษประสบความสำเร็จในการบีบคั้นสยามให้ทำอนุสัญญาลับกับสหราชอาณาจักรขึ้นฉบับหนึ่ง โดยมีหลักใหญ่ใจความว่า สยามจะไม่ยินยอมให้ประเทศใดก็ตาม ซื้อ เช่า หรือถือกรรมสิทธิ์ดินแดนสยาม ตั้งแต่บริเวณใต้ตำบลบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไป โดยไม่ได้รับความเห็นชอบจากรัฐบาลสหราชอาณาจักรก่อน
อันนี้เท่ากับว่าเป็นสัญญาลับที่จะนำไปสู่การแบ่งเขตแดนระหว่าง อังกฤษฝรั่งเศสที่บางสะพานตำบลร่อนทอง นี่คือสัญญา สองสี่สี่ศูนย์ สัญญาตัวนี้ครับทำให้คิดว่ารัชกาลที่ห้าทรงอึดอัดพระทัยเป็นอย่างมากเพราะพลาดนิดเดียวสองมหาอำนาจนั้นตัดสินใจ ยึดครองสยามเท่ากับว่าประเทศไทยก็จะหายไปจากแผนที่โลกกลายเป็นบางสะพานลงมาภาคใต้ทั้งหมดเป็นของอังกฤษ ภาคใต้ทั้งหมดขึ้นไปถึงภาคเหนือภาคอีสานเป็นของฝรั่งเศส เพราะทั้งสองประเทศนี้ก็มีอาณานิคมอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านแล้วตอนนั้นเพราะสัญญาลับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ยทำให้พระองค์ตัดสินพระทัย ทำสัญญากับอังกฤษ โดยโดยแสดงความมั่นใจมั่นคง ว่าจะต้องแบ่งเขตแดนเพราะกลายเป็นข้อตกลงเขตแดนนะตั้งแต่นะตั้งแต่เขตดาปริสมานะและทำให้เราเสียรัฐเสียสิทธิในการมีอำนาจเหนือ รัฐกลันตันตังกานูเคดะปริสไปด้วยเหตุผลที่ว่าเพื่อรักษาแผ่นดินส่วนใหญ่
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชประสงค์จะยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขตกับอังกฤษและยกเลิกอนุสัญญาลับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ดังนั้นจึงมีการลงนามในสนธิสัญญาอังกฤษสยามปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง โดยหม่อมราชวงศ์ทิวาวงศ์วโรปกรณ์รัฐมนตรีต่างประเทศสยาม เจมส์ ไอเวอร์สัน เวสเทนการ์ด เป็นผู้แทนฝ่ายสยามกับราฟ พาเกต ผู้สำเร็จราชการในมาลายูของสหราชอาณาจักร มีข้อตกลงทั้งสิ้น แปด ข้อ มีสาระสำคัญคือ หนึ่ง สยามยกสิทธิการปกครองและบังคับบัญชาเหนือไซบุรี กาลันตัน ตรังกานู และปะลิต รวมทั้งเกาะใกล้เคียงให้แก่อังกฤษ สอง หนี้สินต่างๆที่รัฐมาลายูเหล่านั้นมีต่อรัฐบาลสยาม อังกฤษจะชดใช้ให้ สาม สิทธิสภาพนอกอาณาเขตของอังกฤษในแผ่นดินสยามเป็นอันยกเลิกไป สี่ อังกฤษรับรองซึ่งอธิปไตยของสยามเหนือปาตานี ห้า อังกฤษให้เงินกู้แก่สยามจำนวน สี่จุดหกสาม ล้านปอนด์เพื่อสร้างทางรถไฟสายใต้ หก สยามควรปรึกษาอังกฤษหากต้องการให้หรือจัดการสิทธิในเหมืองถ่านหิน ท่าเรือ และอู่เรือในมณฑลราชบุรีแก่ชาติอื่นๆ
มีบางบาง บางสุลต่านนะก็ไม่พอใจไม่พอใจเพราะว่า เอ่อ เอาบ้านเมืองของฉันนี่เหมือนกับวัวควายนะไปขายกับคนอื่นอะไรเพราะว่าอย่างที่เราทราบตอนต้นว่าการเจรจาระหว่างอังกฤษกับสยามเนี่ยไม่มีเจ้าเมืองอยู่บนโต๊ะเจรจาด้วย แต่ทีนี้ก็เพียงแต่แสดงความความคิดระบายความคิดแค่นั้นเองแต่ท้ายที่สุดก็ต้องจำยอมที่จะต้องตามระบอบนะของ ผู้ซึ่งมีอำนาจ
ในช่วงนั้นรัฐมลายูไม่ได้มีอำนาจแล้ว และพระองค์เลยตัดสินใจทำสัญญากับอังกฤษเนื่องจากอังกฤษมีอำนาจเหนือสุลต่านทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นจะเชิญสุลต่านมาร่วมเซ็นสัญญา บรรยากาศขนาดนั้นเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่อธิบายความตรงนี้ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีพญากลันตันตังกนูเคดับหรือทำไมไม่เอาสี่คนนั้นมาตกลงกับกับรัฐสยามในสมัยรัตนโกสินทร์ทำไมการแบ่งเขตแดนไม่ทำกับมาเลเซีย มาเลเซียนั้นเป็นชื่อตอนหลังหลังยังหลังจากได้รับเอกราช สองพันห้าร้อย แล้วเราเรียกประเทศโดยรวมว่ามาเลเซียเรียกอินโดนีเซียนี่เป็นชื่อภายหลังทั้งนั้นเพราะการเจรจากับ เรื่องเขตแดนก็ต้องเจรจากับคนที่มีอำนาจมีอำนาจเหนือหัวเมืองทั้งหมดคืออังกฤษตอนนั้น นะไม่ใช่เจรจากับเจ้าเมืองซึ่งไม่มีอำนาจทางการปกครองแล้วแต่ยังมีอำนาจในเชิงวัฒนธรรม มาจนถึงทุกวันนี้อันนั้นก็เป็นประเด็น
หลังจากนั้น Patani ก็ถูกแยกออกจากดินแดนพี่น้องมาลายูอื่น และตกอยู่ใต้อธิปไตยของสยามอย่างสมบูรณ์ และนั่นอาจเป็นที่มาของการเคลื่อนไหวของกลุ่มขบวนการแนวร่วมปฏิวัติแห่งชาติหรือ บี อาร์ เอ็น ขบวนการแนวร่วมปฏิวัติแห่งชาติมาลายูหรือ บี อาร์ เอ็น คือกองกำลังหลักที่เคลื่อนไหวดำเนินการใต้ดินก่อความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก่อตั้งเมื่อ สิบสาม มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม โดยอุสตาส อับดุลการิม ฮัสซัน จัดตั้งขบวนการมาเป็นเวลาหลายสิบปี จุดประสงค์เพื่อปลดปล่อยเป็นรัฐอิสระจากรัฐไทย สถาปนาตนเองเป็นรัฐอิสลามบริสุทธิ์ รัฐ Patani
คือ บี ไอ เอ็น เนี่ย มาจากภาษา ภาษามาลายูนะครับ บริษัทเรโวลูซี Patani นะครับนะมันมันมีความหมายในแง่ว่าขบวนการแนวร่วมเพื่อเอกราชของ Patani นะครับนะฮะในทำนองนี้ ผมคิดว่า เขาเริ่มต้นมาจากจากแรงจูงใจเรื่องของทางประวัติศาสตร์ในตอนนั้นเนี่ยมันมีความไม่พอใจนะฮะ หลังจากที่ กลายดินแดนเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของของอาณาจักร ราชอาณาจักรของไทยนะครับแล้วก็ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางนโยบายหลายอย่างนะครับเพื่อจะ ทำให้เกิดการผสมกลมกลืนในเรื่องของ ความเป็นชาตินะความเป็นไทย แล้วก็ภาษาที่จะเป็นภาษาไทยการศึกษาระบบการศึกษาก็จะเป็นแบบไทยอะไรเงี้ยนะครับนะฮะบางส่วนก็มีการยอมรับแต่บางส่วนนะต่อต้านเพราะถือว่าเป็นการทำลาย ทำลายเอกลักษณ์หรือว่าอัตลักษณ์ หรือความเป็น ความเป็นชาติความเป็นพิเศษลักษณะพิเศษอัตลักษณ์ของตัวเองของคนเนี้ย ก็เป็นกระบวนการที่ต่อสู้ใต้ดิน โครงสร้างของเขาก็จะเป็นโครงสร้างที่เหมือนกับ ผมคิดว่าคล้ายๆกับโครงสร้างของพรรคการเมืองอะ โครงสร้างคล้ายๆกับพรรคการเมืองคือว่ามีองค์กรนำใช่ไหมกรรมการ ในเรื่องของกรรมการกลางนะมีองค์กรนำแล้วก็มี มีฝ่ายทหารนะฮะแล้วก็ฝ่ายเศรษฐกิจ ฝ่ายมวลชนอะไรเงี้ยนะฮะก็จะมีโครงสร้างแบบพรรคการเมือง แล้วก็ฝ่ายที่ใช้วิธีการในแง่ของการการ การเผยแพร่ความคิดอุดมการณ์อะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งมันก็จะมีการจัดตั้งมาอย่างเป็นระบบกระจายไปทั่วในทั่วทั้งพื้นที่ ก็สิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นก็มีการพัฒนามาโดยตลอดนะครับนะฮะตลอดช่วงเวลา ห้าสิบหกสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ กระบวนการเหล่านี้นะก็มีการขยายตัวเติบโตขึ้นนะครับนะมีฐานการเมืองมีผู้สนับสนุนนะครับแล้วก็มีการเผยแพร่อุดมการณ์แนวคิด ที่ที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งอยู่เหมือนกันนะครับ
การปลุกกระแส PATANI หนึ่งหนึ่งศูนย์ เริ่มขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยการพ่นสีบนถนน ราวสะพาน และสถานที่สาธารณะต่างๆ ทำให้มีการแจ้งเตือนของฝ่ายความมั่นคง ให้ยกระดับมาตรการเฝ้าระวัง วันที่ สิบ มีนาคม เกิดการวางระเบิดที่จังหวัดสตูลและพัทลุงกว่า สิบ จุด ต่อมามีการพ่นสี PATANI หนึ่งหนึ่งศูนย์ แขวนป้ายผ้า ลอบวางระเบิด และวัตถุต้องสงสัย กระทั่งถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันครบรอบ ห้าสิบเก้า ปี สถาปนา บี อาร์ เอ็น
Bagi kita sepatani. Bulan Mac ini mempunyai
ได้มีการออกแถลงการผ่าน YouTube ประกาศเดินหน้าเพื่อปลดปล่อยดินแดน PATANI หรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป โดยใช้เงื่อนไขการยึดครองของสยามเหนือดินแดน PATANI ผ่านสนธิสัญญาแองโกลสยาม
เท่าที่เราทราบประเด็นเรียกร้องหลักคือความความต้องการหลักของเขาเนี่ยมันก็ไม่เปลี่ยน ก็คือเขาต้องการเรื่องของการ แยกดินแดนหรือว่าการให้เป็นเอกราชแยกออกจาก รัฐไทยอันนี้อันนี้คือข้อเรียกร้องหลักของเขานะครับคือไม่ใช่เฉพาะแต่ บี ไอ เอ็น องค์กรอื่นที่ต่อสู้แบบนี้ก็เหมือนเหมือนกัน แต่แน่นอนในกระบวนการในการต่อสู้เขาเนี่ยก็จะ อาจจะมีการอะไรเหมือนกับการเจรจาการต่อรองในทางการเมืองบ้าง นะฮะแต่ว่าเป้าหมายหลักเขาก็ไม่เปลี่ยนดังนั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่า เออาจจะใช้ความรุนแรงอย่างเดียวถ้ามีความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะใช้เพื่อจะให้บรรลุเป้าหมายในทางการเมืองในแง่ของการได้รับการยอมรับจากประชาชนใช่ไหมฮะนะ แต่ว่าสาขาเขาหรือว่ากลไกเขาในด้านอื่นในทางการเมืองเศรษฐกิจต่างๆเขาก็ทำเข้าไป
ถามว่า เอ่อมันขัดด้วยกับหลักการของศาสนาหรือไม่ มันก็จะว่าขัด มันก็เฉพาะบางข้อ นะ จะว่าไม่ขัดมันก็มีหลายข้อที่มองดูแล้วจะขัดก็คือมันมันพูดให้ขาดไปอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้ มันก็จะมีประเด็นที่สำคัญสำคัญนะคือกลุ่มขบวนการเนี่ยก็จะเน้นในสามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของประวัติศาสตร์ นะเรื่องประวัติศาสตร์ก็คือเรื่องราวในอดีตระหว่างสยามกับปัตตานีนะซึ่งดูเหมือนก็จะเป็นคู่กัดกันตลอดกาลนะนะเนี่ยเรื่องของประวัติศาสตร์คือเรื่องของซิจาเราะห์ สองก็คือเรื่องของ ชาติพันธุ์ความเป็นมาลายู ซึ่งมันไปผูกพันอยู่กับเรื่องของศาสนา นะจนกระทั่งพูดว่าภาษามาลายูคือภาษาอิสลาม คนมาลายูคือคนอิสลาม ข้อที่สามก็คือเรื่องของการจิฮาดก็คือการต่อสู้ซึ่งก็จะมุ่งเน้นประเด็นในเรื่องของการจับอาวุธขึ้นสู้ สามข้อนี้แหละมันเป็นเรื่องสำคัญที่ถ้าเราไม่พยายามในการทำความเข้าใจกับมันแล้วก็สื่อกับผู้คนในพื้นที่เนี่ย ว่าจริงๆแล้ว มันใช่ไหม นะที่เขาพยายามจะปลูกฝังมันใช่ไหมเช่นเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ย ใช่ไหม ถูกกวาดต้อนกันขึ้นมาเสร็จแล้วก็ ถูกบังคับให้ขุดคลองแสนแสบอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ว่าคลองแสนแสบมันขุดเสร็จไปแล้วในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ญิฮาดควรจะต้องปรับใหม่ไหม ในทัศนคติว่าญิฮาดมันไม่ได้มีเฉพาะการจับอาวุธอย่างเดียว ญิฮาดมันยังมีหลายเรื่องของมันเพราะญิฮาดนี่มันไม่ใช่เรื่องทำสงคราม มันเรื่องของการต่อสู้กับความอยุติธรรม นะซึ่งเป็นไปโดยสันติวิธีมีไหม นะ การญิฮาดในด้านการศึกษาการญิฮาดในการด้านในการสร้างบุคลากรอะไรอย่างนี้เป็นต้น มันก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้บนพื้นฐานของ สันติสุขจริงๆ
เหตุการณ์ไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นดำเนินมายาวนานกว่า สิบหก ปี มีเหตุร้ายรายวันเกิดขึ้นกว่า สองหมื่น ครั้งฆ่าชีวิตประชาชนไปแล้วกว่า เจ็ดพัน ราย รัฐบาลไทยทุกยุคพยายามเปิดการพูดคุยสันติภาพกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบจนในที่สุดการพบปะกันครั้งแรกระหว่างคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขชายแดนภาคใต้กับผู้แทนของ บี อาร์ เอ็น ก็เกิดขึ้นณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการเปิดเจรจาตรงของรัฐบาลไทยกับ บี อาร์ เอ็น เพื่อหาแนวทางสันติภาพร่วมกันโดยมีพลเอกวัลลภ รักษณะอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นหัวหน้าคณะ โดยพบกับคณะผู้แทน บี อาร์ เอ็น ที่มีนายอนัส อับดุลเราะห์มานเป็นหัวหน้าคณะ
ก็ในการพูดคุยเมื่อเดือนมกราคมแล้วก็มีนาคมนั้นก็เป็นการพูดคุยเต็มคณะของทั้งสองฝ่ายนะครับก็จะเป็นการพูดคุยที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการหรือแนวทางการพูดคุยเพื่อให้กระบวนการพูดคุยนั้นก็เป็นไปอย่างต่อเนื่องและก็ไม่สะดุดเป็นธรรมชาติ ของการเริ่มต้นพบปะนะครับที่แต่ละฝ่ายก็อาจจะมีความที่ไม่เข้าใจความไม่ไว้วางใจและก็ความหวาดระแวงแต่จากการที่เราได้พบปะผ่านช่องทางต่างๆรวมทั้งพบปะพูดคุย ก็ทำให้สถานการณ์ความไว้วางใจนั้นก็ดีมากขึ้นนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้สามารถมีการพูดคุยแล้วก็สร้างความเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะหาแนวทางออกร่วมกัน ซึ่งการพูดคุยทั้งสองครั้งที่ผ่านมาก็บรรยากาศก็เป็นกันเองนะครับบรรยากาศดีแล้วก็เป็นฉันมิตรต่อกันนะครับซึ่งก็ทำให้เห็นว่าทุกฝ่ายนะครับก็มีความตั้งใจและก็มุ่งมั่นที่จะให้กระบวนการพูดคุยนั้นเป็นช่องทางของการหาทางออก ร่วมกันขณะเดียวกันเองคณะพูดคุยเนี่ยนอกจากที่จะคุยกับกลุ่มเห็นต่างแล้วเนี่ยเราก็ได้มีการเดินทางไปพบปะกับภาคประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของผู้นำศาสนา กลุ่มนักวิชาการกลุ่มภาคประชาสังคมหรือแม้แต่เยาวชนคนรุ่นใหม่ทั้งนี้เพื่อที่จะรวบรวมประเด็นข้อมูลต่างๆข้อเสนอแนะต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นแนวทางในการพูดคุยแต่ต่อมาก็เกิดสถานการณ์โควิดนะครับก็ทำให้กระบวนการพูดคุยนั้นชะลอลงไปนะครับ
ส่วนฝ่าย บี อาร์ เอ็น ได้ออกเอกสารแถลงข่าวเป็นภาษาอังกฤษและมาลายู ระบุถึงวัตถุประสงค์ของการหารือครั้งนี้ว่า ได้บรรลุถึงข้อเห็นพ้องหลายเรื่อง เพื่อใช้เป็นพื้นฐานของการสร้างความเชื่อมั่นระหว่างกัน ในกระบวนการเจรจาเพื่อสันติภาพในอนาคต
ความก้าวหน้าของการพูดคุยในแง่ของผลผลลัพธ์ของการพูดคุยมีอะไรไหมก็ก็ยังไม่มี ยังไม่มีเลยนะฮะแต่ว่ามีการพบปะกัน ข้อดีคือว่าการการพูดคุยกันน่ะมันไม่หยุดต่อเนื่องมาอันนี้ข้อสังเกตก็คือว่าหลังจาก หลังจากปีห้าหก เราจะมีการพูดคุยกันครั้งแรกแล้วก็พูดคุยกันต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันเนี่ย ระดับของเหตุการณ์ความรุนแรงความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันก็ลดลง อันนี้ก็เป็นข้อดีคือว่าหลังจากหันมาสู่วิธีการสันติแนวทางสันติแล้วเนี่ย ความรุนแรงความไม่สงบแล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิตบาดเจ็บความเสียหายมันลดลง ยังเห็นได้ชัด เห็นได้ชัดนะ คือคือเหตุการณ์มันลดลงจริงๆนะมันก็มันก็ถ้าหากว่าเหมือนกับมันลงมาเหมือนลงขั้นบันไดลงลงลงมาอย่างนี้เลยนะครับนะตั้งตั้งแต่ปีห้าหกจนถึงปีหกสามเนี่ยจะเห็นได้จากสถิติของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็แสดงว่า แนวทางแนวทางสันติภาพสันติสุขเนี่ย ยังยังมีความหมายยังมียังมีผลอยู่ในแง่ของการที่จะนำมาสู่การแก้ปัญหาโดยวิธีทางสันตินะครับ
ในช่วงที่เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือที่รู้จักกันดีว่าโควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาด ตั้งแต่ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ประชาชนทั่วประเทศเผชิญกับปัญหาการแพร่ระบาดของโรคและการชะงักงันทางเศรษฐกิจ วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขบวนการแนวร่วมปฏิวัติแห่งชาติหรือ บี อาร์ เอ็น ได้ออกแถลงการณ์หยุดกิจกรรมความเคลื่อนไหวทั้งหมดของกลุ่มลงชั่วคราว เพื่อเปิดทางให้ประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้เข้าถึงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และให้หน่วยงานด้านสาธารณสุขได้ปฏิบัติงาน
คือมันก็มีสองอย่างนะครับผมคิดว่าความหวังเนี่ยหนึ่งคือว่า นโยบาย นโยบายของรัฐบาลในการแก้ปัญหาเนี่ย มุ่งเน้นเรื่องกระบวนการที่ใช้สันติวิธีแล้วก็มุ่งเน้นเรื่องของการเปิดพื้นที่ให้คนมีส่วนร่วม ในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับในพื้นที่เนี่ยแล้วก็ ระมัดระวังป้องกันไม่ให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะ หรือสิทธิของประชาชนสิทธิชาวบ้านเนี่ยนะครับนะผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของของแนวทางสันติภาพ นะฮะก็คือมันจะช่วยแก้ได้คือนโยบายที่ยังเน้นเรื่องแนวทางสันติวิธี ประการที่สองนะในแง่ ในแง่ของของขบวนการเองฝ่ายขบวนการเองผมคิดว่าตอนหลังระยะหลังเนี่ยก็ก็ยอมรับว่า มันจะต้องใช้วิธีการในทางการเมือง การแก้ไขปัญหาเนี่ยต้องใช้วิธีการในทางการเมืองใช้กระบวนการสันติภาพ ใช้การพูดคุยเพราะหลายอย่างเนี่ยผมว่าประมาณสัก ถ้าไม่มีอะไรที่มันอะไรไม่มีเหตุการณ์ที่มันแปรปรวนนะเราไม่รู้ว่ามันมีความแปรปรวนเกิดขึ้นหรือเปล่า ในอนาคตเนี่ยแต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยผมว่า อีกประมาณสักสี่ห้าปีข้างหน้ามันน่าจะ อยู่ในภาวะที่ที่ปกติแต่ว่าการการเจรจาการพูดคุยกันเนี่ยยังยังจำเป็นต้องมี นะฮะให้เกิดความต่อเนื่องแล้วก็ผมเชื่อว่าต้องมีผล ผลอย่างเป็นรูปธรรมนะว่าจะจะแก้ปัญหายังไงช่วยกันแก้ปัญหายังไงในพื้นที่นี้นะครับ
สันติภาพไม่สามารถสร้างได้จากควันไฟและกระบอกปืน คำว่าชาติหากไร้ซึ่งประชาชนในชาติคำนี้ก็ไร้ความหมาย การต่อสู้ให้ได้มาซึ่งดินแดนแต่หากแลกมาด้วยเลือด น้ำตา และชีวิตของผู้บริสุทธิ์ ดินแดนนั้นย่อมเปื้อนมลทินมาตั้งแต่แรกเริ่ม ความขัดแย้งทางดินแดน ศาสนา และผลพวงจากเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาแล้ว ทำให้ทุกๆฝ่ายต้องเผชิญกับปัญหาในทุกวันนี้ ไม่มีใครกลับไปแก้ไขอดีตได้แต่ทุกฝ่ายกำหนดอนาคตร่วมกัน บนดินแดนแหลมทองนี้ได้ ด้วยการสร้างความเป็นธรรมให้กับทุกชีวิตบนดินแดนมาลายูนี้